สวัสดีค่ะ มาใหม่ มาใหม่ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เมื่อกี้ลืมตั้ง ลืม ลืม ลืมตั้ง ลืมตั้ง iPad ให้หน้าจอมันหมุนได้ ไปตั้งแบบเป็นเอียง เอียงแบบ เออ ประมาณว่าเก่งไอทีมาก ประมาณนั้นนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ เมื่อกี้ใครแล้ว เบิ้ลนะ เบิ้ลเข้ามาแล้วเนาะ เมื่อกี้ใครนะที่ทักคนแรกเลย เบิ้ลป้า เบิ้ลสิ เบิ้ล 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 เบิ้ลมาคนแรกเลย มา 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ขอโทษ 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 ด้วยความที่เราไอทีหนักมาก แล้วเราก็เป็นคนเก่งคอมมากค่ะ เราเป็นคนที่แบบว่า แบบว่าโปรมาก <laughs> ปรากฏว่าไม่รู้เรื่องเลยประมาณนี้นะคะ อ่ะ ใครเข้ามาเราทักหน่อยนะ สี่คนละ ใครเข้ามาแล้วทักหน่อย ทักหน่อย ทักด้วย ทักด้วย มา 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 วันนี้จะรีบจับนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมี มันมีคิวหน้าร้านต่อ มาใหม่แล้วจ้า พัตตี้ มีคนไลน์ข้อความมาเยอะเลยว่าแบบว่าไลฟ์หรือเปล่าคะ ไม่เห็นแม่หมอไลฟ์เลย หมออยู่ไหน ตื่นหรือยัง อารมณ์นั้นปะ เออ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว มา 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 มาแล้ว มาแล้ว โอเคนะ ชัดปะเก๋ชัดนะลูก โอเคนะ ใครเข้ามาแล้วทักด้วยนะคะ ทักด้วย ทักด้วย บิงสวัสดีค่ะ เบิ้ลสวัสดีครับ น้องโบสวัสดีลูก ใครยังไม่เข้ามา เข้ามาเลย สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสวัสดีค่ะ ใครที่ลงชื่อไว้นะ เพิ่งทำข้อ เพิ่ง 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 เพิ่งทำชื่อเสร็จเมื่อกี้เอง ให้น้องทำให้ด้วย พอดีว่ามีออนไลน์ เอ่อ มีดูไพ่ที่ร้านแล้วเดี๋ยวมีออนไลน์ แต่ว่าด้วยความ วันนี้หลายเยอะ หลาย หลายคิวไง เดี๋ยวหลังจากไลฟ์ก็เคลียร์งานนิดนึง ก็เลยว่าต้องรีบนิดนึงอะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้าเปิ้ล สวัสดีลูก จุ๋มสวัสดีค่ะ ป้าเจี๊ยบสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ นนทิการสวัสดีค่ะ อารมณ์ประมาณว่า เดี๋ยวไปลบอัน อันไลฟ์อันแรกก่อน เพราะว่ามันสลับกล้องมันสลับแล้วมันมองไม่รู้เรื่อง โอเค เดี๋ยวเปิดไพ่ เอ้ย เดี๋ยวเปิด อ่า ปู่แป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักด้วยนะ ทักด้วย ทักด้วย สวัสดีค่ะ นนทิการสวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแกะองค์ปู่ก่อนแป๊บหนึ่ง ใครลงชื่อไว้เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ใครลงชื่อไว้วันนี้ สามสิบสาม คนนะคะ วันนี้เราจะ มามอบมาจับรายชื่อนะคะ ปู่ยี่กอฮง ใครรู้จักบ้าง อ่ะ อ่ะ หลายคนไม่ได้รู้จักนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าอะไรดีๆเราก็อยากเอามามอบให้กันเนาะ ใครลงรายชื่อไว้ สามสิบสาม คนนะคะ ตอนนี้อยู่ในไลฟ์กี่คนละ สิบหก คนละ โอเค ขอบคุณมาก ใครไม่ได้ลงชื่อก็เข้ามาฟังเล่นๆนะคะ มาคุยกันนะ ปุ้ยเหรอ ปุ้ยเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหรอคะลูก วันหลังปุ้ยต้องลงชื่อในโพสต์ป้าฝนนะลูกนะ ลงชื่อลงชื่อเวลาป้าฝนโพสต์เวลาที่ป้าฝนลงโพสต์อะไรพวกนี้ปุ้ยตั้งป้าฝนเป็นรายการโปรดไว้อะค่ะ หมายถึงว่าตั้งเฟซป้าฝนเป็นรายการโปรดเวลาป้าฝนโพสต์แจกของแจกอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเด้งขึ้นมาก่อนใช่ปะ แล้ววันที่ป้าฝนโพสต์อ่าให้หนูลงชื่ออย่างเงี้ยหนูก็ลงไว้เลยปุ้ยลูก ดูสดเหรอคะป้าฝนใช่ค่ะตอนนี้ไลฟ์สดนะป้าฝนไลฟ์สดอยู่ที่ร้าน สวัสดีค่ะทุกๆคนใครเข้ามาแล้วทักด้วยขออนุญาตใส่แว่นแป๊บนึงมองไม่เห็น ด้วยว่าแว่นมันอาจจะเป็นสีม่วงๆนิดนึงอย่าตกใจนะคะ เก๋อยู่ไหนนาสวัสดีค่ะปุ้ยสวัสดี อ่าใช่ใช่โสดปุ้ยใช่ใช่อย่างที่บอกโบค่ะเพิ่งได้เข้าชมไลฟ์ครั้งแรกนะคะขอบคุณมากเลยจันจิ ชื่อละชื่อชื่อชื่อโปรไฟล์น่ารักจังเลยลูก ปุ้ยไม่ได้ลงค่ะ ปุ้ยไม่ได้ลงป้าฝนเก๋ขอเบอร์สามสิบสี่ให้ปุ้ยหน่อยลูก มีกระดาษอีกอันไหมเดี๋ยวป้าฝนลงชื่อให้นะปุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องลงรายชื่อให้เลยค่ะไม่เป็นไร หนูอยู่ในไลฟ์นะอย่าเพิ่งออกนะแล้วถ้าเกิดว่าได้แล้วนะเห็นลี่ไหมเห็นค่ะ ขอบคุณนะน้องเบนน้องเบนแชร์ให้แล้วขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยวป้าฝนใส่ชื่อให้นะปุ้ยแป๊บหนึ่ง แล้วก็วันหลังที่ป้าฝนลงชื่อแบบนี้ปุ้ยเข้าไปลงในไลฟ์เออปุ้ยเข้าไปลงในเฟซเลยนะลูกนะ บอกแล้วไม่ขอเรียกป้านะขอบคุณค่ะตามค่ะพี่ฝนอ๋อจ้าพี่ก็พี่จะรู้อ่ะพี่ก็พี่เอาไปห้าบาทมา
สามสิบสี่
ปุ้ยสามสิบสี่ลูกมาเดี๋ยวเอารายชื่อมาใส่ให้นะคะรายชื่อทั้งหมดสามสิบสามคนอยู่ในนี้แล้ว แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้น้องใส่ให้นี่หมายหมายเลขสามสิบสี่ค่ะเดี๋ยวให้น้องใส่ให้เห็นเลยอะหยอดมาเลยค่ะสามสิบสี่น้องปุ้ยนะ โอเคตรงนี้เลยมา ปู่ยี่กอฮงหรือเจ้าพ่อยี่กอฮงคือใครหลายคนอาจจะไม่รู้จักถูกไหม แต่อย่างที่บอกเนาะอะไรดีๆเราก็อยากเอามาให้ไงเด่นเรื่องเรื่องหวยเลยเด่นเรื่องโชคลาภเลยนะคะเด่นมากเลยเรื่อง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 โชคลาภเรื่องการเสี่ยงโชคเนาะแล้วก็หวยคือเป็นต้นตำรับต้นกำเนิดเลยแล้วก็เป็นเจ้าพ่อแห่งโชคลาภเขาเรียกประมาณนั้นนะคะตามที่เราเราเราดูประวัติมาแล้วก็ด้วยอย่างหนึ่งคือ ครั้งแรกไปแล้วไม่เปิดเพราะตอนนั้นโควิดหนักมากเราก็เลยตั้งใจไปใหม่แต่ครั้งนี้ไปมีโอกาสได้เข้าไปไหว้ ได้เข้าไปตรงนั้นโดยโดยแบบโดยความตั้งใจเลย แล้วเมื่อเอิญได้ไปเห็นเหรียญสี่เหรียญนะที่ได้ลงไว้ในเฟซแล้วนะคะว่าจะเอามามอบให้สี่คนเลยประมาณนั้นนะคะเหรียญจะมีอยู่สองแบบนะจะมีอยู่สองแบบจะเป็นแบบนี้กับแบบนี้เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแกะก่อน ใครที่ลงชื่อไว้สามสิบสามคนรวมน้องปุ้ยเมื่อกี้เป็นสามสิบสี่คนนะคะยินดีด้วยจริงๆเลยนะจะบอกว่าคุณค่านะคะคุณคุณค่านะคะและพุทธคุณ นี่นะมีสองแบบเห็นกันไหมคะ เห็นไหมคะจะเป็นชุดไทยแล้วก็เป็นชุดแบบว่าชุดสำเภาจีนเป็นเหมือนแบบว่าชุดคนจีนนั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็มีมังกรเห็นไหมอยู่ข้างๆเห็นไหมคะ อันนี้เขาเด่นเรื่องโชคลาภมากและอันนี้เอาไปพกติดตัวไว้นะคะถ้าใครได้ไปพกติดตัวขอโชคลาภขอเรื่องหวยเลย เวลาแก้บนนะคะเวลาแก้บนเขาก็จะมีของที่ว่าอะไรที่ท่านเอ่อที่เขาใช้แก้บนแล้วเวลาที่บนแล้วเขาเขาบนแบบด้วยอะไรและอะไรประมาณนี้เดี๋ยวถามกันหลังไมค์เนาะเดี๋ยวอันนี้เราพูดรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งแต่สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคลาภนะคะชอบแบบ คืออ่ามีความหวังกับเรื่องโชคลาภเรื่องหวย หรือการการทำอะไรที่มันเป็น เขาเรียกว่าการเสี่ยงอะไรประมาณนี้การเล่นการพนันอันนี้ไม่ได้แนะนำนะลูกแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องโชคลาภเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับหวยเกี่ยวกับลอตเตอรี่เลยอะไรประมาณนี้อันนี้เด่นมากส่วนใหญ่แล้วก่อนวันที่สิบหกหรือวันที่หนึ่งอ่ะคนชอบเข้าไปขอแล้วคนที่นี่จะคนจะขึ้นไปที่นี่เยอะอยู่บนสถานพระพาชัยนะคะอยู่ใกล้ๆกับปอเต็กตึงเลยถ้าใครมีโอกาสได้เข้ากรุงเทพนะ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะตั้งจิตอธิษฐานเนาะสาธุนะขอให้ได้ใครที่อยากได้ตั้งจิตมาแล้วมารับไปนะคะอันนี้เราให้ฟรีไม่เสียตังค์แล้วก็ไม่ได้เก็บตังค์ตามหลังด้วยนะ <coughs> ขอโทษ อูสวัสดีลูก ใครที่ได้ไปถือว่าท่านโชคดีนะคะแล้วก็มีน้องหลายคนที่ฝากเช่า อ่าฝากเช่าเป็นเหรียญสามกษัตริย์มาอันนี้สวยมากเดี๋ยวเอาให้ดูแต่อันนี้ราคาสูงสูงมากเลยริบลิ่วเลยเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ใครอยากเห็นเดี๋ยวเอาให้ดูนะ ใครเข้ามาแล้วทักด้วยอยากสวัสดีค่ะ ลงชื่อนะคะถ้าใครอยากได้ต้องลงชื่อไว้อันนี้พี่ฝนให้เป็นคนสุดท้ายคือน้องท้องน้องน้องปุ้ยนะคะหมายเลขสามสิบสี่ไปแล้วเนาะวันหลังถ้าเห็นโพสต์นะคะเวลาที่เราอะไรมามอบให้นะลงชื่อใต้โพสต์อย่างเดียวเลยอันนี้เป็นสามกษัตริย์ ใครมีโชคมีลาภนะคะสมความปรารถนาแล้วค่อยไปเช่าใหม่นะคะอันนี้ราคาแรงมาก แต่สวยมากค่ะทุกคนสวยมากอันนี้เห็นไหมคะเห็นไหม นี่นะเป็นสามกษัตริย์เลยเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้นะแล้วก็ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยอันนี้ก็เรียกเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับโชคลาภโดยตรงนะคะคนที่ชอบเล่นหรือชอบแบบ อ่าชอบเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยหลายคนจะรู้เขาก็จะขึ้นไปขอทุกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกคนเยอะมากนะ ใครอยากได้นะคะตั้งจิตอธิษฐานมาแล้วใครอยากไปก็ไปอย่างที่แม่หมอบอกนะสน.พระพาชัยโอเคไหมคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ใครใครอยากได้ตั้งจิตอธิษฐานมานะคะสามสิบสี่คนจำไม่ได้แล้วว่ามีใครบ้าง ถ้าเวลาที่เรียกชื่อแล้วกรุณาช่วยขานนิดนึงนะลูกว่าอยู่ประมาณนั้นเนาะอยากสวัสดีอุสวัสดีนะคะ พี่ลูกเกดสวัสดีค่ะอสังหาก็ได้ค่ะใช่เป็นเรื่องโชคลาภเป็นได้อะไรที่ได้มาแบบว่าเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดีง่ายๆเลยอย่างเงี้ยปุ้ยลูกอ่ะ มาใครอยากได้ตั้งจิตอธิษฐานมานะคะ มีทั้งหมดสี่องค์เราจะจับก่อนนะคะเป็นองค์แบบแบบนี้เป็นองค์องค์แรกแม่หมอจะให้องค์นี้ก่อนนะคะเป็นเหมือนชุดสำเภาเหมือนแบบว่าใส่เหมือนชุดชุดชุดคนจีนนะคะนั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็มีมังกรสองตัวอยู่ข้างๆ ใครอยากได้กดไลค์ให้หน่อยนะกดไลค์เป็นรูปหัวใจให้หน่อยรัวๆเลย รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะรบรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะเป็นการขอบคุณมากๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เหมือนแบบว่าช่วยโปรโมทไม่ไม่ใช่เรียกไม่ไม่ได้เรียกว่าโปรโมทสิแนะนำนะคะหรือบอกต่อก็ได้ที่ใครใครที่มีโอกาสได้เจอกันแล้วแล้วก็ใครที่มีโอกาสนะคะได้ดูไพ่นะคะได้เปิดดวงพรหมยานกับเราแล้วนะถ้ามีโอกาสได้แนะนำเพื่อนหรือบอกต่อให้คนที่เรารู้จักนะคะหรือเขากำลัง เขาเรียกว่าเหมือนเราอาจจะเจอบางอย่างในปัญหาของชีวิตประมาณนั้นนะ ก็ทักมานะคะ โอ้น้องเบิ้ลแบบหัวใจมารัวมาก ขอบคุณนะครับลูก คิตตี้ทูคิตตี้อูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บางทีชื่อชื่อไลน์ชื่อชื่อเฟซอะค่ะ ชื่อโปรไฟล์เงี้ยอาจจะจำไม่ได้ ว่าชื่อเล่นชื่ออะไรประมาณนั้นเนาะ ทักกันได้นะคะ ทักกันได้ มีอะไรก็คอมเมนต์น้องหนาน้อยหนากดไลค์แบบรัวมาก เจ้าสัวแจ็คครับ อยากได้ครับคุณหมอแจ็คกี้แจ็คกี้มีแล้ว ไปเอาที่ผาตี้เลย ผาตี้จัดองค์ใหญ่ องค์หนักไปเลย อันนี้ผาตี้เขาลงชื่อไว้ แจ็คกี้มีแล้วแจ็คกี้มีเยอะมากด้วย โอเคไหม แล้วก็ทั้งสี่องค์นี้นะคะ ใครที่ตั้งจิตอธิษฐาน ใครที่อยากได้ตั้งจิตอธิษฐานมา ขอให้ได้นะคะ ขอให้ได้ น้อยหนากดไลค์รวมมากเลยขอบคุณ ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุด ยี่สิบเอ็ดไลค์ ยี่สิบเอ็ด คนอยู่ในไลค์ไม่เป็นไร แต่ทั้งหมดที่ลงชื่อคือ สามสิบสี่ คน เหมือนอย่างที่เราเคยบอกทุกครั้งตลอดไว้ว่า คุณหมอใจร้าย แจ็คกี้นั่นแหละ แจ็คกี้ไปเช่าเอา แจ็คกี้ตังเยอะค่ะ แจ็คกี้ตังเยอะ แจ็คกี้เช่าเอานะ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะบอกเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อ แล้วมันก็เป็นอะไรที่เรามองว่าเราอยากตั้งใจที่จะเอามาฝากนะคะ อ่า อย่างที่บอกทุกๆครั้งเนาะ ถ้าใครเป็นลูกดวงเรา แล้วใครตามเฟซเราประมาณนั้นนะคะ ไม่น่ารักจ้า แจ็คกี้น่ารัก อ๋อ แต่ไม่น่ารัก โอเค โอเค ไม่น่ารัก แชร์แล้ว ขอบคุณพี่ฝน เปลี่ยนเบอร์มาดวงกำลังดีมากเลยค่ะ อธิษฐานจิตไว้แล้วนะคะ เปลี่ยนเบอร์มาแล้วดวงกำลังดีมาก โอเค ขอให้หนูโชคดีนะลูกปุ้ย ตั้งจิตดีๆนะคะ เวลาหนูเปลี่ยนเบอร์นะ เวลาหนูเปลี่ยนเบอร์ เวลาหนูเปลี่ยนเบอร์ แล้วก็เบอร์เดิม ถ้าเกิดว่าเลิกใช้ได้ ถ้าเบอร์ไหนที่เสีย เอาออกไปจากชีวิตเลย แต่ถ้าเบอร์ไหนยังพอใช้ได้ แล้วยังจำเป็นที่จะต้องรับโทรศัพท์ หรือเราต้องดิวอยู่ ก็ยังไม่ ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปปิดมัน เอาไว้ก่อน แต่ว่าเราเอาเบอร์หลักเป็นเบอร์ที่เปลี่ยนไป เรื่องการเปลี่ยนเบอร์เราพูดกันทุกรอบ ก็จะไม่พูดแล้วเนาะ เบอร์เปลี่ยนไปแล้วดีขึ้นหรือไม่ มันก็อยู่ที่คนเปลี่ยนไปแล้วเขารู้นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะ จะบอกกับทุกคนเสมอ ความเชื่อเนาะ มันต้องมีความเชื่อก่อน ถ้าคนที่ไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าคนที่เขาเชื่อเขาก็คือเชื่อ เชื่อแล้วดี ก็ ก็ลองเชื่อกันดูประมาณนั้นนะคะ โอเคมา สามสิบสี่ คนอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงผาตี้ด้วย ผาตี้ลงไว้เป็นชื่อที่ สามสิบสาม นะ แจ็คกี้ ผาตี้ลงไว้เป็นชื่อที่ สามสิบสาม สกิดจากผาตี้ด้วย แล้วก็ทั้งสี่องค์เนี้ย วันนี้มีแค่สี่นะคะ มีแค่สี่จริงๆ เพราะเดี๋ยวแม่หมอมี มี มีงานต่อ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แจกอะไรเพิ่มนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ตั้งจิตมา เป็นเรื่องดีมากๆ สำหรับใครที่ลงชื่อไว้แล้วไม่ได้เข้าไลฟ์ อย่างที่บอกเนาะ เราขอผ่านนะคะ ขอพาสเนาะ ถ้าเรียกแล้วไม่ได้อยู่ในไลฟ์ แล้วที่เห็นอยู่น่าอาจจะยังไม่ครบ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในไลฟ์แค่ ยี่สิบสาม คนเอง ประมาณนั้น แล้วก็วัน วัน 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 วันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า ที่จะถึงวันเสาร์นี้นะคะ เราจะไปถวายระฆังกับ อ่า ระฆังกับของกันที่วัดป่าภูปัง ใครที่ อ่า ร่วมบุญมาแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ใครที่อยากจะร่วมบุญก็ร่วมบุญกันได้เนาะ มีทั้งระฆังแล้วก็มีทั้งของเลยนะคะ ทั้งสองอย่างเลย ประมาณนั้น แล้วก็ อ่าอย่างที่บอกว่าในแต่ละในแต่ละไลฟ์ที่เราคุยกันก็จะมีเรื่องดวงเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับการสร้างบุญสร้างกุศลมาฝากกันทุกๆคนเลยถ้าใครที่ตามหน้าเฟซอยู่ก็คงจะเห็นประมาณนั้นนะคะทำได้ทำนะคะบาทสองบาททำห้าบาทสิบบาททำไม่เป็นไรปัจจัยเรื่องเรื่องปัจจัยเรื่องย่อยไม่ใช่ประเด็นแต่ขอให้ทุกคนตั้งใจและอยากที่จะสร้างบุญร่วมกันประมาณนี้โอเคไหมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า ใครที่ได้เจอพรหมญาณพยากรณ์ถือว่าเขาเป็นคนโชคดีเนาะถือว่าเขาเป็นคนโชคดีนะที่ได้เจอแต่ถ้าใครที่ยังลังเลหรือแบบอ่าไม่เชื่ออันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันเอาที่คุณสบายใจประมาณนี้นะคะแล้วก็ทั้งสี่เหรียญเนี้ยเราตั้งใจที่จะนำมามอบให้จริงๆเลย ตั้งใจมากๆเลยที่จะเอามาให้นะคะขอบคุณไลค์ทุกๆไลค์ที่ไลค์ให้ขอบคุณการแชร์ทุกๆแชร์ที่แชร์ให้นะคะเดี๋ยวเราจะจับกันเลยเนาะพอดีเดี๋ยวแม่หมอมีงานต่อประมาณนั้นโอเคมา คือวันนี้ด้วยความช้าเพราะว่าติดคิวหน้าร้านนิดนึงก็เลย late ไปครึ่งชั่วโมงขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยที่ไม่ได้เป็นไปตามเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจไว้ที่จะเอามาให้ในวันนี้ก็เพราะมันใกล้ที่จะสิบเจ็ดแล้วไงเพราะเพราะว่างวดนี้ออกสิบเจ็ดถูกไหมลูกใช่ไหมเออถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะน้องนุกสวัสดีค่ะคนสวยนุกเข้ามาหาป้าฝนหรือเปล่าเนี่ยบอกว่านี้จะเข้ามาหาป้าฝน เพิ่งสวัสดีลูกสุดที่สาผ่องมาลัยกำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่พรทิพย์สวัสดีค่ะ วิอ่าจอนสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครเพิ่งเข้ามาสวัสดีนะคะที่ใครอยากได้ตั้งจิตเอาเนาะใครที่ลงรายชื่อไว้ใครไม่ได้ลงรายชื่อไว้ ถ้าเวลาที่อยู่ในเฟซนะคะแม่หมอจะมีแจกมีมอบอะไรนู่นนี่นั่นให้ตลอดแล้วก็ลงชื่อนะคะให้ลงชื่อในโพสต์นั้นเท่านั้นนะคะวันนี้ให้น้องปุ้ยเป็นเป็นพิเศษนิดนึง special นิดนึงเนาะเพราะว่านางเพิ่งเป็นเพื่อนในเฟซอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจประมาณนั้นนุกยังไม่ได้กลับบ้านเหรอลูกโอเคงั้นเดี๋ยวกลับบ้านเราเราค่อยแวะมาเอาอินใช่ไหมโอเคโอเคโอเคใช่ค่ะพี่ฝนโชคดีขึ้นเรื่อยๆเลยสาธุสาธุคิดถึงพี่ฝนอยู่คิดถึงเช่นกันปุ้ยขอให้หนูเชื่อนะลูกเงิน สามพัน ที่หนูเปลี่ยนเบอร์ไปอ่ะ สามพัน มันเปลี่ยนชีวิตหนูได้จริงๆด้วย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 เบอร์นะคะลูกแต่สำคัญที่สุดประเด็นที่สุดที่จะบอกกับทุกคนเสมอมันอยู่ที่ตัวเราเป็นหลัก เชื่อหรือไม่คุณบุญบารมีถึงหรือยังหรือว่าในจิตหนึ่งคือคิดดีทำดีไว้อย่าท้อกับการทำกรรมดีอย่าท้อกับการสร้างความดีอย่าท้อนะคะวันนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผลทำไว้ทำไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆบุญกุศลนะคะมันมันช่วยหนุนนำเขาช่วยหนุนนำเราแล้วก็ช่วยผลักดันชีวิตเราได้จริงๆขอให้เรามีความเชื่อเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่าขาดอย่าขาดหมายความว่าหลายคนเลยนะเริ่มทำเริ่มเป็นเริ่มไปเริ่มละเริ่มเริ่มที่จะแบบว่าปรับตัวเองมาทางบุญทางทางทางธรรมมากขึ้นแต่พอถึงเวลาทำไปได้ประมาณสักแป๊บนึงก็คือแป๊บของเขาก็คือ สองสาม เดือนอะเนาะเขาก็จะมองว่า อ่าไม่ไม่ได้อ่าไม่ดีขึ้นไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยประมาณนั้น ให้บอกกับตัวเองก่อนเราอาจจะยากกว่าคนอื่นเขาอย่าท้อทำต่อไปทำต่อไปอย่าหยุดทำประมาณนี้นะคะสาวคนน้องน้องน้องเก๋สวัสดีลูกทำไม เมื่อสี่ปีสี่ปีที่แล้วตอนดิวอยู่แถวบ้านเวียงพรดิวไม่เจอแม่ก่อนเนอะจะได้ไปหาบ่อยๆเสียดายจังไม่เป็นไรดิวอยู่ไกลก็ไม่เป็นไรลูกเราดิวกันได้อยู่แล้วถูกไหม เราดิวกันได้เราคือเราเราคุยกันทางนี้ได้อยู่แล้วไว้ไว้ไว้มีโอกาสได้มาเที่ยวปลวกแดงดิวก็ค่อยแวะมาหานะลูกเนาะ วันนี้ดิวดีขึ้นก็ดีใจด้วยนะคะเห็นโพสต์มีเงินเก็บสี่ห้าแสนอันนี้คือโมทนาบุญด้วยจริงๆ ก็ขอให้ดิวดีขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีกนะลูกนะตั้งจิตตั้งใจสร้างความดีนะคะเป็นคนดีนะการเป็นคนดีไม่จำเป็นต้องคนอื่นเขาเห็นว่าเราดีหรอกลูกการเป็นคนดีการทำความดีไม่จำเป็นต้องเห็นให้คนอื่นเขาเห็นไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาต้องมาแบบยอมรับหรือใครจะมองไงก็แล้วแต่เราทำดีของเราเราทำไว้ใครจะมองดีไม่ดีช่างเขานะมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราอย่างที่เราคุยกันตลอดเนาะ ตั้งจิตตั้งใจทำมาหากินนะชีวิตเกิดมามันก็ดิ้นรนทุกคนเลยลูกไม่มีใครที่อยู่สุขสบายโดยแบบไม่ทำอะไรเลยแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือชีวิตคนเรามันไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมมันไม่ได้มาด้วยพรมแดงทุกคนสู้หมดแม้กระทั่งแม่หมอเองเราต้องอดทนนะคะเราต้องสู้อุปสรรคมันมีเข้ามา เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ในหลายๆคนที่เดินเข้ามากรรมแต่ละคนไม่เท่ากันบุญแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาใครก็ตามที่เจออุปสรรค เจอเจอปัญหาชีวิตอย่าเพิ่งท้อกับการทำกรรมดีนะคะลูกอย่าเพิ่งท้อให้นึกย้อนกลับว่าอ่ะสมมติว่าอดีตชาติเราทำอะไรไว้เยอะมากในในชาติปัจจุบันเราก็สร้างกรรมไว้เยอะพอควรเพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำดีแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะแล้วเราจะดีได้อ่ะมันก็ยากนิดนึงใช่ไหมลูกตั้งจิตดีๆให้รักพ่อรักแม่มีความกตัญญูนะคะอ่ะความกตัญญูเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตไม่ว่ากับใครที่เขามีบุญคุณกับเราเขาคิดดีทำดีแล้วเขามีบุญคุณกับเราเขาช่วยเหลือเราเล็กน้อยก็แล้วแต่ไปอย่าลืมนะคะตอบแทนได้ให้ตอบแทนนะคะตอบแทนได้ให้ตอบแทนอย่าลืมนะแล้วอย่าไปอกตัญญูเขาอะไรก็ตามสิ่งดีๆที่เราได้รับจากคนที่ทั่วไปเลยที่อาจจะไม่ใช่พี่ใช่น้องอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่ง่ายที่คนคนนึงหรือแม้กระทั่งตัวเราเองหรือแม่หมอเองเหมือนทุกคนเนี่ยที่เป็นลูกดวงเนี่ยจะได้มาเจออ่ะมันก็ไม่ได้ว่าทุกคนถูกไหมฮะมันไม่ใช่ว่าทุกคนนะที่จะเข้ามาเจอกันแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะได้เจอเราแล้วเราก็ไม่ได้ว่าเราจะได้เจอกับทุกคนทุกคนที่เข้ามาเราเราขอบคุณขอบคุณทุกๆบุญสัมพันธ์ที่เดินเข้ามาในทำให้เราได้ เหมือนได้เราได้ใช้ศาสตร์พรหมญาณของอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์ไปช่วยพวกคุณเราได้ใช้ศาสตร์ของอาจารย์เราใช้ใช้บุญใช้บารมีที่เราสร้างสะสมมาได้ช่วยพวกคุณอันนี้คือความตั้งใจที่เราตั้งใจจะทำมันตลอดไปประมาณนี้นะคะอ่ะสามสิบสองคนแล้วขอจับเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมีคิวดูไพ่ เดี๋ยวน้องจะเข้ามาดูไพ่ขออนุญาตเร็วนิดนึงวันนี้ทั้งหมดสี่คนเดี๋ยวแม่หมอจะจับให้เป็นอันนี้ก่อนนะคะที่เป็นมังกรอยู่ข้างๆทั้งสองเหรียญเลย มังกรอยู่ข้างๆทั้งสองเหรียญแม่หมอจะจับขึ้นมาสองอันเลยแล้วจะเรียกชื่อทีละคน นี่นะคะทั้งสองเบอร์ทั้งสองทั้งสองเหรียญนี้นะคะเดี๋ยวเราจะจับให้ก่อนสองคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะตั้งจิตอธิษฐานใครอยากได้ขอบารมีน้อมบุญนะคะถึงปู่ยี่กอฮงนะคะขอบารมีนะคะบุญกุศลที่หนูทำนะคะหากมีบุญสัมพันธ์กับปู่นะขอให้หนูได้เหรียญนี้ไปบูชา เราไม่ได้เก็บเงินเลยแม้แต่บาทเดียวเราเช่ามานะเราไม่ได้ไปขอเขามาแต่เราตั้งใจที่จะเอามาเผื่อเอามาแจกเอามาเผื่อแผ่เอามามอบให้ให้คนหลายๆคนที่มีจิตดีคิดดีเป็นคนดีนะคะได้นำไปบูชาติดตัวไว้เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองโชคลาภนะคะโชคลาภในเรื่องหวยมากๆเลยเฉพาะแห่งหวยเลยเป็นคนหนึ่งที่มีความสำคัญในเรื่องของหวยมากๆใครที่ชอบเล่นนะชอบซื้อหวยเอาง่ายๆชอบซื้อลอตเตอรี่ชอบเสี่ยงโชคอันนี้เหมาะมากกับการพกไว้ในกระเป๋าประมาณนี้นะคะแม่หมอขอจับก่อนนะสองคน ไม่เยอะนะวันนี้น่ารักมากด้วยแบบแค่สองคนมันก็เลยเออแค่สามสิบสี่คนมันเลยไม่เยอะใช่ไหมเดี๋ยวเราจับให้นะคะทั้งทั้งสองคนเลย อยู่ในมือแล้วทั้งสองคน เราไม่ได้เราไม่ได้มองลงไปแล้วเราไม่ได้ทำอะไรไว้เลยนะเราไม่ได้ทำตำหนิเราไม่ได้ทำเป็นแบบ อ่าอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ว่าเราต้องจับใบนี้ไม่มีแน่นอนค่ะบริสุทธิ์ใจมากมาค่ะคนแรก น้องอุเบอร์สี่ธนสาอยู่ในไลฟ์หรือเปล่าลูกอุค่ะอุอุซังอันนี้ไม่ใช่ลายมือแม่หมอนะคะลายมือน้อง อันนี้ไม่ใช่ลายมือแม่หมอนะคะลายมือน้องที่ที่มาที่มาทำอ่ามาที่ร้านแล้วเขียนให้หมายเลขสี่ อุธนสาค่ะอุธนสาอยู่ในไลฟ์หรือเปล่าคะอยู่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะน้องอุได้บ่อยมากช่วงนี้จิตนางนิ่งขึ้นนะคะอยู่กับบุญมากขึ้นอยู่กับการคิดดีทำดีนะคะอยู่กับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศีล ศีลศีลศีลห้าข้ออย่างที่แม่หมอสอนไปกับทุกคนนะคะขอให้มีเนาะทำได้ก็ก็ขอให้ทำทำไม่ครบก็ขอให้มีบ้างหนึ่งในนั้นนะคะขอให้ทำให้ได้เนาะโดยเฉพาะข้อสามนะ อุ๊เดี๋ยวหนูเข้ามารับนะลูกเป็นเหรียญนี้นะคะยินดีด้วย เอารับเหรียญไปก่อนแล้วค่อยไปซื้อลอตเตอรี่แล้วค่อยไปขอบารมีปู่นะคะโอเคไหมอ่ะหนึ่งคนแรกผ่านไป แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตตอบแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะพอดีนัดดูดวงไว้มาต่อค่ะคนที่สองนะคะพี่กันวิสุทธ์อยู่ในไลฟ์หรือเปล่าหมายเลขหก มีไหมเก๋ลูก
ยังไม่เห็นเข้ามา
ยังไม่เห็นเข้ามาใช่ไหมคะพี่กันวิสุทธ์ หมายเลขหกพี่กันวิสุทธ์อยู่ในไลฟ์หรือเปล่าคะ ปูหมึกย่างอยู่ค่ะ
ปกติ
ใครเห็นพี่กันวิสุทธ์บ้างหมายเลขหกกันวิสุทธ์ กันวิสุทธ์วิเชียรประเสริฐไม่รู้อยู่หรือเปล่าน่าจะยังไม่ได้เข้ามาเพราะถ้าเข้ามานางเขาต้องมาแบบสวัสดีครับ
ใช่ไม่อยู่จ้ะ
ไม่มีใช่ปะอ่ะไม่มีนะคะขออนุญาตวางนะคะ
จ้ะไม่
จับคนต่อไปมาค่ะ มาคนที่สอง สวัสดีสวีดัตจ้าน้องสาลูกหมายเลขสามสิบสามพาร์ตี้ หมายเลขสามสิบสามพาร์ตี้พาร์ตี้ พาร์ตี้ พาร์ตี้เอาใต้โต๊ะมาด้วยหนึ่งพันนะพาร์ตี้นะ หมายเลขสามสิบสามพาร์ตี้ค่ะพาร์ตี้รายงานตัวด่วน
พี่ผาอยู่นะอยู่อยู่นี่มาแล้วมาแล้ว
หันหน้ามาเลย พาร์ตี้อยู่จ้าพาร์ตี้ไปทำอะไรลูกองค์นี้องค์ที่สิบแปด ฮะพาร์ตี้ไปทำอะไรลูกโอเคพาร์ตี้ได้นะคะเป็นคนที่สองนะคะที่เป็นเหรียญมังกรนะคะ พาร์ตี้ไม่ได้มีเหรียญนี้เนาะพาร์ตี้มีเหรียญอื่นถูกไหม ต่อไปต่อไปอยู่จ้ารับทราบจ้าคุณณชาจันทอารักษ์ค่ะณโมรับจัดหาบ้านน้องยุ้ยสวัสดีลูก เหลืออีกสองเหรียญนะคะเหรียญนี้เป็นแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นเหรียญนี้นะคะอีกสองเหรียญนะคะเดี๋ยวจะจับอีกสองคนขึ้นมาเลยโอเคไหมณชาบอกเล่นของค่ะกำลังสวดมนต์อยู่ละสิท่า ใช่ไหมใช้คาถาที่สอนหรือเปล่ามาอีกสองคนนะคะอีกสองคน แบบนึง จับขึ้นมาแล้วค่ะทั้งสองคนเลยนะคะ หมายเลขสิบสี่น้องหน่อยอยู่ไหมคะ หมายเลขสิบสี่ค่ะหน่อยชลินการใช่ไหมหวะเก๋ลูก
ใช่ใช่อยู่อยู่นะ
หน่อยชลินการอยู่ในไลน์หรือเปล่าลูก
อยู่นะเห็นมาเลยเห็นมาอยู่
อันนี้น้องประฝนเองค่ะน้องหน่อยชลินการพิษวรบดินทร์ Where are you
อยู่นะอยู่นะ
Hello
อยู่อยู่มาแล้วมาแล้ว
ชลินการอยู่ค่ะ ดวงเปิดมากนะคะน้องหน่อยค่ะน้องหน่อยได้ปกตินะหนึ่งนางลงชื่อคือฉันไม่อยู่ในไลฟ์ฉันยุ่งมากฉันวุ่นวายฉันยุ่งเหยิงอารมณ์นั้นนะสองคือฉันลืมฉันลืมประมาณนี้นะคะน้องหน่อยบอกเย่เย่ในรอบสิบแปดปีนะคะที่นางได้หมายถึงว่าจับได้แล้วนางอยู่อารมณ์นั้นนะคะแล้วก็อีกสิบเก้าปีที่นางได้ประมาณนี้ค่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อะไรจากนี้แสดงว่าดวงเปิดเพราะดวงนางเป็นคนที่เด่นเรื่องโชคลาภมากนางเป็นมนุษย์ที่มองต้นไม้แล้วนางเห็นตัวเลขนึกออกปะ นางเป็นมนุษย์ที่มองต้นไม้แล้วนางเห็นตัวเลขนางเป็นมนุษย์ที่มองลงไปในน้ำแล้วนางเห็นเป็นตัวเลขเออนางเป็นมนุษย์ที่มองใบไม้แล้วนางเห็นเป็นตัวเลขอันนี้อันนี้แบบอึ้งกับนางแล้วนางถูกจริงๆนะคือนางบอกถูกจริงๆนะลูกว่ามันเป็นเลขอะไรงงใจกับนางจริงนางทำได้ดีใจด้วยนะคะน้องหน่อยอีกหนึ่งคนอ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน อ่ะอีกหนึ่งคนจับออกมาแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าใครแป๊บหนึ่งนะคะขอให้ใครก็ได้เป็นผู้โชคดีนะคะ
เก๋
หมายเลขสิบเจ็ดน้อยหน่าอยู่ในไลน์หรือเปล่าลูกหมายเลขสิบเจ็ด
อยู่ อยู่พี่น้อยหน่าอยู่
น้อยหน่าเตือนใจสุวดิตฮัลโหลอันนี้ก็น้องป้าฝนอีกคนนึงอยู่ไหม น้อยหน่าน้อยหน่าน้องโบดีใจกับนางเนาะน้องโบดีใจกับนาง น้อยหน่าเตือนใจคนสุดท้ายค่ะเตือนใจสุวดิตเมื่อกี้ยังทักแล้วก็กดไลค์เป็นหัวใจเยอะมาก
ใช่ใช่
อ่าน้อยหน่าอยู่หรือเปล่าบอกว่าอยู่จ้าด้วยลูก อันนี้ก็เด่นเรื่องโชคลาภเหมือนกันนางถูกบ่อยนางเป็นคนถูกลอตเตอรี่บ่อยสงสัยจะได้รางวัลใหญ่นะคะ คุณป้าทานข้าวหรือยังยังเลยจ้ายังไม่ยังไม่ได้ทานเลยจ้าสา น้อยหน่าดีใจด้วยนะคะ คนสุดท้ายได้ไปอ่ะทั้งหมดสี่คนครบแล้ว วันนี้น่ารักที่สุดที่ คนที่เข้ามาในไลฟ์ก็คือคนที่ลงชื่อ แล้วก็คนที่ลงชื่อคือเข้ามาในไลฟ์ขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่เข้ามานะคะทำให้เราได้รู้ว่าโอเค หลายคนที่เห็นเราแบบ อ่าอย่างน้อยก็คือเห็นในสิ่งที่เราให้นะคะ เห็นในสิ่งที่เราให้แล้วก็เห็นค่าในสิ่งที่เราทำอยู่ประมาณนั้นนะคะวันนี้ขอขอตัวระดาบอกป้าอดอีกแล้วระดานิสัย เย้เย้เย้งวดนี้ถูกหวยแน่ๆแจ็คกี้บอกคุณภรรยาคุณภรรยาของคุณแจ็คกี้ของเจ้าสัวเขาได้เขาดีใจค่ะเอาจริงๆเขามีเหรียญเนี้ยอยู่สามสิบเหรียญแล้วนะคะแต่เขาอยากได้เหรียญที่สามสิบเอ็ดประมาณนั้นนะคะ ดีใจด้วยนะคะแจ็คกี้ดีใจกับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้าไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณในทุกบุญกุศลขอบคุณในทุกความดีขอบคุณในทุกๆทุกๆอย่างนะคะที่มาด้วยกันในวันนี้เนาะทุกคนเดินไปด้วยกันเราจะเดินไปกับทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งตั้งจิตตั้งใจนะคะคิดดีทำดีสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันมากน้อยไม่สำคัญขอให้ทุกคนตั้งใจวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเบิ้ลไม่ได้ไม่เป็นไรอยากไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะทุกใครไม่ได้ไม่เป็นไรคนที่ได้ก็ดีใจด้วยนะคะและสำหรับใครที่ อ่าตามเฟซเราอยู่นะคะถ้าเกิดเราลงอะไรประมาณอย่างเงี้ยให้ลงชื่อใต้โพสต์นั้นนะลงไว้แล้วเดี๋ยวให้เข้าไลฟ์ตามที่เราบอกไว้ในในโพสต์ทุกโพสต์ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีต้องไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีงานหลายอีกหลายคนเลยขอให้ทุกคนโชคดีมีแต่สิ่งดีๆที่ในชีวิตนะคะคิดดีทำดีให้ได้ดีนะคะ แล้วก็ขอคุณพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครององค์พ่อประทานพรพระแม่ประทานพรนะคะแล้วก็ปู่ยี่กอฮงประทานพรให้ทุกคนมีโชคมีลาภให้มีหวยให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆให้ได้ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเป็นหลักแสนหลักล้านหลักหลายๆล้านนะคะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะคะสวัสดีค่ะคุณนนทิการปุ้ยสวัสดีค่ะขอบคุณนะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกัน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ